อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ยังคงอยู่ในโปรรอมฎอนการีมค่ะ ชิ้นนี้ค่ะ ของดี ยังอยู่นะคะ รอท่านเจ้าของใหม่อยู่ค่ะ ชิ้นนี้เป็นแหวนชายนะคะ เป็นพลอยตลกและเป็นพลอยดิบด้วย งานหายากมาก ก็ยังงงๆอยู่ว่าทำไมยังไม่เจอเจ้าของนะคะ วันนี้ขอให้พบกันนะคะกับท่านเจ้าของใหม่ค่ะ ราคาส่งชิ้นนี้อยู่ที่ 16,500 บาท จัดโปรค่ะ ลดลงอีก 1,000 บาท เหลือเพียง 25,500 บาท เป็นงานราคาทองเก่าด้วยนะคะ ชิ้นนี้ทอง 75% น้ำหนักดีค่ะ 8.22 กรัม ไซส์แหวน 56 เพชรรวมทั้งหมด 88 ตังโดยประมาณค่ะ น้ำโดยประมาณก็คือ 97 มาพร้อมกับใบรับประกันนะคะ ใบ cer ค่ะ Natural Bi-Color นะคะ Sapphire Sapphire ก็คือแปลว่าพลอยเนื้อแข็งนะคะ ใบก็คือ2 สี พลอย sapphire เนื้อแข็ง 2 สี สีเขียวและสีเหลืองในเม็ดเดียวกันค่ะ แล้วก็เป็นพลอยไทยนะคะ ที่สำคัญคือเป็นพลอยดิบ เป็นพลอยดิบนะคะ หายากมากสำหรับท่านใดที่ชอบงานพลอยแปลกๆเชียร์เต็มที่ เชียร์เต็มที่นะคะ คุณจะเห็นพลอยค่ะ เหลืองเขียวเขียวเหลืองอยู่ในตัวเลย แล้วก็เพชรเพียบๆแบบนี้แล้วก็วงใหญ่ๆนะคะ หน้ากว้างๆเลยค่ะ เดี๋ยวน่าจะวัดหน้าให้ดูนะคะ คุณดูพลอยค่ะ พลอยดิบด้วยคือขุดมาจากดินเลย แล้วก็เอามาเจีย ไม่เผาเลยมาแบบนี้เลยนะคะ ไซส์นะคะ ไซส์พลอยค่ะ ดูไซส์พลอยกันนะคะ อยู่ที่ประมาณ 6 มิลกว้างนะคะ วัดรวมกระเปาะนะ วัดรวมกระเปาะเพราะว่าเขาชิดกันเลยกับขอบนะคะ แล้วก็ยาวประมาณนี้เกือบจะ1 เซน9 มิล พลอยสวย พลอยสวยๆเลย และเป็นพลอยตลกที่สำคัญขีดเส้นใต้คำว่าดิบด้วย ด้านข้างค่ะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ ไฟดีดูไกลๆอีกทีหนึ่งก็ได้โอ้โห งานสวยมาก อยากให้ท่านที่รักพลอยแปลกๆนะคะ และเป็นพลอยดีๆนะคะ รับได้เลยนะคะ แล้วเป็นราคาทองเก่าด้วยค่ะ ท่านที่ชอบเรือนทองขาว แล้วก็ชอบแบบหนาๆแน่นๆเลยนะ ตันๆนะคะ ต้องดูแหวนวงนี้เลยค่ะ แหวนวงนี้นะคะ มาในราคาส่งเพียง 15,900 บาท จัดโปรลดลงอีก 1,000 บาท เหลือเพียง 14,900 บาท เพชรเม็ดละประมาณ 5 ตังโดยประมาณนะคะ 3 เม็ดรวมเป็น 15 ตังเพชรขาวโดยประมาณก็คือน้ำ97 ดูเพชรนะคะ ขาววิ้งมากๆเลย ขาววิ้งมากๆ อยู่ในตัวเรือนสีขาวเพชรจะสีไม่โดดออกมาเลย สีกลืนกับตัวเรือนแสดงว่าเป็นเพชรขาวนะคะ และเป็นเพชรที่ขาวสวยสะอาดค่ะ นี่กล้องคือซูมอย่างดีนะคะ กล้องซูมอย่างดีค่ะ หันข้างค่ะ คุณดูค่ะ ขาวจั๊วะค่ะ ค่ะ นี่เลยตัวเรือน ใครต้องการตัวเรือนหนาๆแน่นๆ คุณดูค่ะ สันข้างนะคะ หนาแน่นตันตึ๊บ แล้วใส่ติดนิ้วได้ด้วย ชิ้นนี้ได้เลย ได้เลยไซส์แหวน 51 14,900 บาท เป็นราคาโปร เป็นทองขาว 75% หรือเขาเรียกกันว่าทองขาว 18K น้ำหนัก 5.26 กรัมชั่งรวม ไซส์แหวน 51 แล้วก็เพชรแท้เหรียญเกสรเม็ดละประมาณ 5 ตัง 3 เม็ด สวยมากๆ ใส่ติดนิ้วได้นะคะ ตัวเรือนอ้วนตันค่ะ ทักได้เลยค่ะ ใส่ติดนิ้วได้เพชรสวยค่ะอ๋อ เดี๋ยวนาวัดให้หน้าเพชรให้ด้วยดีกว่านะคะ หน้าเพชรหน้าอะไรเดี๋ยวจะได้ชัดเจน โอบหน้านิ้วค่ะ โอบหน้านิ้วอยู่ที่ 1.4 เซน แล้วก็วัดรวมกระเป๋านะคะ อยู่ที่ประมาณโดยประมาณก็คือเกือบครึ่งเซน เพชรนะคะ โอ้โห เพชรสวยนะ เพชรนะคะ วัดแบบนี้อยู่ที่ประมาณ หน้ากว้างนะคะ อยู่ที่ประมาณ เกือบ3 มิลนิดๆนะคะ วัดแบบนี้เลยนะ คือเป็นการวัดกะโดยประมาณนะคะ วัดตามไม้บรรทัดเลยค่ะ ตามนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดวัดรวมกระเป๋าจะอยู่ประมาณไหน ก็อยู่ที่ประมาณความกว้างครึ่งเซนค่ะ อยู่ที่ประมาณเกือบครึ่งเซน สวยมาก เพชรขาวมากนะคะ วิ้งกริ้งมาก หนามาก โอเค อ้วนตันรับไปได้เลยนะคะ ชิ้นนี้ ปึ๊บ นี่ค่ะ แบบนี้ใส่แล้วทนนะคะ ใส่แล้วทนทนมากค่ะ แหวนเพชรปลอกมีดค่ะ ชิ้นนี้ใช้ได้ทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะคะ เพราะว่าเป็นทรงเหมือนทรงหัวเข็มขัดคาดค่ะ ชิ้นนี้ราคาส่งอยู่ที่ 11,000 ราคาส่งอยู่ที่ 12,800 บาท จัดโปรลดลงอีก 1,000 เหลือเพียง 11,800 บาทนะคะ ทอง 75% น้ำหนัก 2.83 กรัม ไซส์แหวน 53 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรรวมทั้งหมดโดยประมาณก็คือ 13 ตัง น้ำโดยประมาณ 97 เพชรตรงกลางเม็ดละประมาณ 10 ตังนะคะ แล้วก็เพชรบ่าข้างในเม็ดละประมาณครึ่งตังโดยประมาณ 26 เม็ดรวมเป็น 13 ตัง 13 บวก 10 ได้ 23 ตัง ทั้งนี้ทั้งนั้นไซส์เพชรใช้คำว่าโดยประมาณนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้แกะชั่งนะคะ ก็จะมีวัดเพชร มีห่วงวัดเพชรนะคะ ต่างหาก แล้วก็ ประมาณการค่ะ นี่ค่ะ หน้ากว้างนะคะ อกหน้านิ้วค่ะ แล้วก็ตรงนี้4 มิล ตัวเรือนค่ะ มีตอก 750 ก็ยิงเปอร์เซ็นต์มาตรงนะคะ เพชรสวยค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรนะคะ ชิ้นนี้ใส่ติดนิ้วได้ค่ะ เพราะว่าเป็นเตยแบบ เขาเรียกว่า เตย เนี่ยติดอยู่ที่ปาก พูดไม่ออก อะไรแล้ว เตย จิกไข่ปลา นี่ นะคะ เตยจิกไข่ปลางานเนียนๆ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นฝังล็อก ล้อมกรอบนะคะ โอ้โห เพชรสวยมาก ไซส์ 53 ใส่ได้ทั้งชายและหญิงค่ะทรงนี้ ใครชอบแหวนติดนิ้วปลอกมีดเก๋ๆเก๋ๆเท่ๆนะคะ ทักได้เลยค่ะ ชิ้นนี้เป็นงานหวานแหววเพชรหัวใจ เพชรหัวใจวงนี้ราคาปกติราคาส่งอยู่ที่ 8,900 ลดเหลือ 7,900 บาท เรือนทอง 75% น้ำหนัก 2.04 กรัม ไซส์แหวน 54.5 เพชรแท้เหลี่ยมเกสร 1 เม็ด เม็ดละประมาณ 8 ตังน้ำโดยประมาณ 97 สวยนะคะ เนี่ยค่ะซูมให้ดูเลยความสวย เป็นหัวใจแล้วก็เป็นโบงานน่ารักมาก งานน่ารักค่ะ น่ารักสุดๆ งานเขาหวานมากเลยนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ หน้าอกหน้านิ้วนะคะ เพชรสวย ราคาคุ้มมากค่ะ เหมือนได้เพชรไปฟรีๆนะคะ เพชรเม็ดละประมาณ 8 ตังค์ ตีน้อยๆนะคะ ตัวเรือนสะอาดสะอ้านสวยงาม ขัดชุบให้เรียบร้อยแล้วค่ะ 54.5 ถ้าเกิดว่าใหญ่ไปคุณก็แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์แหวนได้เลย ไม่ต้องไปลดไซส์ให้เสียเงินให้เสียทองนะคะ แจ้งรับซิลิโคนลดไซส์ได้ค่ะ งานน่ารักน่ารักมากๆเลยค่ะ เพชรสวยด้วย ท่านใดชอบนะคะ งานหวานแหววทักได้เลยนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนพัดค่ะ แหวนพัด ประดับเพชร ราคาส่งอยู่ที่ 8,900 จัดโปรลดลงอีก 1,000 บาท เหลือเพียง 7,900 บาท คุ้มมากนะคะ ทอง 75% น้ำหนักชั่งรวม 1.89 กรัม ไซส์แหวน 54 แล้วก็เพชรแท้เหลี่ยมเกสร ตกเม็ดละประมาณ 5 ตังค์ 7 เม็ด 35 ตังค์ค่ะ คุ้มมากนะคะ 7,900 โอ้โห อันนี้ถ้าเกิดว่าไปหาใหม่นะคะ ไปหาของใหม่นะ ก็ไม่รู้ว่าราคาตอนนี้เริ่มต้นจะอยู่ที่เท่าไหร่แล้วแต่ที่แน่ๆคือ หลงจูแจ้งนั่นแหละว่าราคาโดดแล้วก็เพื่อนๆในวงการเขาก็แจ้งแล้วตอนนี้นะคะว่า ตอนนี้ราคาล็อตรับใหม่เนี่ยสูงขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าในเดือนรอมฎอนเนี่ยยังไงยังไงนะก็ยังคงขายราคาเดิมอยู่ แม้ว่าราคาทองจะขึ้นแล้วก็ตาม ลุงจู้เขาก็ ไม่รู้จะอั้นยังไงนะคะ เพราะว่า ทองคือไปไกลมากอะค่ะ และทีนี้การตรวจสอบ การทำงานเนี่ยเป็นระบบนะคะ ของ เขาก็คือเป็นระบบแบบ เขาเรียกเป็นบริษัทใหญ่อะเนาะเวลา ทองขึ้นเนี่ยผู้ตรวจเนี่ยเขาก็ต้องอัพราคาขึ้นนะคะ แต่ว่าตอนนี้ คือเราอยู่ในช่วงโปรรอมฎอนอยู่นะให้พิเศษนะคะ จนถึง มีความสุขด้วยกันถึงสงกรานต์เลยค่ะ ถือว่าเฉลิมฉลองร่วมกันนะคะ ท่านใดชอบชิ้นไหนชมคลิปแล้วก็ ทักได้เลยนะคะ ก็ราคานี้จะอยู่ถึงสงกรานต์วันที่ 15 ค่ะ นอกจากนั้นแล้วก็เป็นราคาส่งปกตินะคะ ตอนนี้เป็นทั้งราคาเซลล์แล้วก็เป็นทั้งราคาส่งในตัวค่ะ สวยน่ารักค่ะ ใส่ติดนิ้วได้เหมือนกันนะเพชรพัดเนี่ยเพราะว่าเตยเขาไม่ยาวนะคะ สวยน่ารัก ท่านใดชอบงานเก๋ๆแปลกๆนะคะ ลองชมได้เลยค่ะ วันนี้จบลงแล้ว 5 รายการชอบรายการไหนอย่างไรโทรได้ส่งข้อความได้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ